การให้น้ำใจเปรียบดอกไม้ที่ให้แก่กัน เริ่มต้นด้วยการแบ่งปัน ความสุขสันต์จะมีทั่วไป ให้ความเมตตาการุณาเป็นคุณยิ่งใหญ่ ให้ความรักความจริงจากใจ นั้นเป็นการให้ที่ดี จะให้สิ่งใด อย่ารอไว้ควรให้ทันที ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมี การให้นี้คือเครื่องผูกใจ ให้ความเมตตาการุณาเป็นคุณยิ่งใหญ่ ให้ความรักความจริงจากใจ นั้นเป็นการให้ที่ดี การให้อภัย ยากเพียงไหนควรให้ทันที ความผิดพลั้งเราต่างก็มี การให้นี้คือเครื่องฝึกใจ ให้ความเมตตากรุณาเป็นคุณยิ่งใหญ่ ให้ความรักความจริงจากใจ นั้นเป็นการให้ที่ดี